สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะซึ่งวันนี้เราจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะภายในสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็จะมีการตัดต้นไม้แล้วก็จะมีการย้ายต้นไม้ต่างๆค่ะซึ่งตอนนี้นะคะฝนก็อยู่กับคุณปัญญาบุญประคมนะคะสถาปนิกชำนาญการพิเศษกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะสวัสดีค่ะค่ะอยากให้คุณปัญญาค่ะได้เล่าความเป็นมาในการปรับปรุงนะคะภูมิทัศน์ของอบจ.ของเราในครั้งนี้ค่ะ
ครับ เอ่อพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ระหว่างตึกเอ่อสำนักงานสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นสำนักงานหลักแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหอประชุมสภาแล้วก็กองกิจการ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อท่านนายกเนี่ยใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างมาก อยากให้เก็บต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยไว้เกือบทุกต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะตัดแต่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องรักษาไว้
ค่ะ
โดยเฉพาะลานตรงนี้คือเราจะได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ
มากครับ เอ่อเป็นลานกิจกรรมโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้จะได้เป็นจุดเอ่อรองรับประชาชนผู้มาติดต่อราชการจะสังเกตสังเกตเห็นว่าจะมีเคาน์เตอร์ต่างๆโดยที่ประชาชนไม่จำเป็นต้องเข้าไปในตึกเลย
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ
แล้วตรงนี้จะร่มเย็นมากร่มทั้งวันนะครับ ท่านนายกก็เลยให้ย้ายไปเฉพาะสามต้น
ค่ะ
ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ อันนี้คือย้ายไปปลูกไว้ที่สนามกีฬาอบจที่สามพร้าว
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็คือจะตัดแต่งเพื่อให้ต้นไม้เขาไม่เบียดกันมาก แล้วพอตัดแต่งเสร็จเนี่ย <coughs> รดน้ำให้ปุ๋ยดีๆ เขาก็จะแตกพุ่มออกมาใหม่ พุ่มเขาจะกางได้มากกว่าเดิมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สามต้นเนี่ยจัดเอาเอาเฉพาะที่เกะกะข้างล่างออกเฉยๆ
ค่ะ
แล้วแล้วเราจะได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้มากขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับ เราได้ย้ายไปแล้วประมาณสิบสามต้น
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ตายครับ อยู่ที่สนามกีฬาอบจ ก็เป็นร่มเงาที่ดีให้กับอัฒจันทร์ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นท่านนโยบายท่านนายกวิเชียรขาวคำครับ
ค่ะค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะที่อบจ.อุดรธานีของเรานะคะก็มีการให้ความสำคัญกับทรัพยากรสีเขียวเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะโดยเฉพาะต้นไม้ค่ะท่านวิเชียรขาวขำนะคะก็มีดำริว่าเราจะไม่ฆ่าเขาอ่าเราจะไม่ตัดเขาทิ้งแต่ว่าเราจะเป็นการย้ายนะคะที่ปลูกนะคะซึ่งต้นไม้เนี่ยก็ยังสามารถไปให้ร่มเงากับประชาชนได้ที่สนามกีฬาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวเสร็จอย่างไรนะคะก็คงจะมีภาพสวยๆให้เราได้ชมแล้วก็ตรงลานตรงนี้นะคะก็จะกลายเป็นลานอเนกประสงค์นะคะที่สามารถใช้จัดกิจกรรมต่างๆได้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีที่มาติดต่องานที่อบจ.ของเราด้วยใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณปัญญามากค่ะขอบคุณค่ะค่ะ